สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันกับสาวอรเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมสี่นอยนะคะ ในงวดของวันที่ สิบเก้า เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันเป็นชุดสรุปนะคะ โค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะคะที่มารับชมนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ ก็เมื่อวานนี้นะคะ ท่านใดมารับชมน้องแอดยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ให้เด่นที่หกแล้วก็สองแล้วก็สี่นะคะ วิ่งรูดในโค้งสุดท้าย สี่นะคะ เมื่อวานนี้เนาะ แต่ในสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ที่น้องแอดวิ่งรูดให้ เมื่อวานนี้ให้วิ่งรูดที่หกนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว ส่วนโค้งสุดท้ายนี้ให้วิ่งรูดที่สี่นะคะ เมื่อวานนี้หกมาเด้งๆเลยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวเนาะ ส่วนสี่นี้เขาก็มานะคะ มาสี่ศูนย์นะคะพี่ๆสำหรับแนวทางที่เข้านะคะ มาชุดเน้นนะคะ เมื่อวานนี้มาตัวเน้นเข้าในรอบ ปกตินะคะ พี่ๆปกติเข้าสี่ศูนย์นะคะ มาใน ตัวเน้นที่น้องแอด เน้นให้นะคะ เข้าสี่ศูนย์ไปก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ มาในรอบปกติเลขบน แล้วก็มาเข้าหกห้านะคะ อยู่ในชุดเน้นเหมือนกันนะคะ ชุดเน้นมีหกคู่นะคะ เข้าสองคู่นะคะ เมื่อวานนี้ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ มาสี่ศูนย์แล้วก็หกห้ามาใน วี ไอ พี เลขล่างนะคะ สรุปแล้วเมื่อวานนี้มาสี่ศูนย์กับหกห้านะคะ ชุดเน้นก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ ท่านใดมีโชคลาภก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆอีกนะคะ ก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนเช่นเคยนะคะ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ วันนี้ให้เด่นไปที่ ศูนย์ สี่ แล้วก็สองนะคะ ในโค้งสุดท้าย ส่วนท่านใดชื่นชอบตัวไหนก็นำไปวิ่งไปรูดได้นะคะ แต่ น้องแอดให้วิ่งรูดที่ศูนย์นะคะ ในโค้งสุดท้าย แต่สูตรหนึ่งเม็ดเดียวน้องแอดให้วิ่งรูดที่สี่นะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ไม่ชอบศูนย์ก็เอาสี่กับสอง เน้นมีหกคู่เน้นไปที่ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ สี่หนึ่ง สี่สอง หนึ่งสองนะคะพี่ๆสำหรับแนวทางวันนี้นะคะ ชุดเน้น ตัวกันนะคะ กันไปที่ ห้าศูนย์ แล้วก็ เจ็ดสี่ หกห้านะคะพี่ๆสำหรับตัวกันนะคะท่านใดชื่นชอบตัวกันก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะไม่ชอบก็ดูแค่ชุดเน้นหกคู่นะคะสามตัวเม็ดเดียววันนี้น้องเอสให้ไปในที่ สอง สี่ ศูนย์นะคะพี่ๆ ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ สำหรับแนวทาง หวยฮานอยวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ